สวัสดีค่ะ ยายกุ้งมาแล้วค่ะมื้อนี้ยายกุ้งสิพามากิน ส้มตำเนาะส้มตำมีปลาส้มนี่เห็นไหมปลาส้มปลาส้ม มีหน่อไม้ต้มค่ะ ขนมเส้น ค่ะมา บ่ว่าหลายค่ะมื้อนี้มากินข้าวบ้านหมู่ ใช้ แบบมีมารยาทนิดหนึ่งนะคะ มาค่ะกินด้วยกัน ข้าวเหนียวก็เลยสั่งนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรหรอก
กินข้าวมันก็ต้องมีมือ
เออ มาค่ะ
หน่อยทำงานเหรอ
ใช่จ้ำผสมค่ะ ออกแต่มือยังสิหลีอยู่
วันนี้เปรี้ยวยิ่งอร่อยเนาะ
อืม
เนาะ
อร่อย
แล้วเดี๋ยวก็สั่งมันใหม่ 2 4 6 ชิ้นโลน
หนูก็ยังไม่มีโอกาสทอดเลย
อบดีกว่าอย่าทอดอมน้ำมัน
มันมีตู้เตาอบที่ไหนอะ ไมโครเวฟไม่มี
ไม่หม้ออบ
พ่อเจ้าพาจะต้อง ออกมาข้างนอกเมื่อ
เป็นไร
ใช่
ว่าอะไร
บายจืด
ไม่ยัง
หนูบอกว่าผ้าอบต้องเอาผ้าออกข้างนอกหนูว่าหนูเลย แปลว่าอะไรวะ
ขอบคุณพี่เสือ
หนูเป็นคนมีมารยาทเนาะ
แปลว่าอย่างวะ
หนูเป็นคนมีมารยาทเนาะ
หน้าเป็นเมียสอสอเนาะ
หลังบ้านดีๆเลยนะเนี่ย
ใช่
พูดอะไรปุ๊บบายปั๊บเลย
หลวงพ่อจะต้ากับคอยปิดประตูเนี่ย ก็รู้หมด
บ้านเจ๊เหมือนกัน
เวลาปิดประตูโคร่มไปถึงหอมันเขาบอก
หาทิชชู่ไม่มีเหรอ เบรกกันแล้ว
มันไม่แดงเลย
ว่าให้เขา
จิ้วไว้
หนัง
ไปเต็มเต็ม
แขน
ไปเต็มเลย เดี๋ยวหนูไปตัด
กวดเอาจนเขาแข็ง กวดเอาจนเขามันแข็ง
ข้าวเย็นเนาะ
ไม่ใช่มันกรอบดี
ก็บอกแล้วว่าข้าวเย็นเถียงว่าข้าวใหม่ข้าวใหม่ ก็บอกว่าข้าวเย็นอุ่น
ก็มันใหม่อยู่เนาะ ก็ข้าวใหม่เอาข้าวใหม่หุงไง
แต่หม้อนี่ดีนะไม่ติดหม้อเลย
เทฟลอนเนาะ
ข้าวไม่ได้ทิ้งเลย
เหลืออยู่ก้อนหนึ่ง
ลืมตักแล้วใช่ไหม
พอแล้วเดี๋ยวจะเหลือก้อนเนี้ย
ทำไมไม่มันไม่กินได้หมดพวก ไม่กินแล้วมันไม่มีกับ
จงไว้ จงไว้หล่น แค่ที่ว่ากินไม่กินเสียง
ไปเอานะ
ไปเอาให้หมดเลย
จะนายเนาะ มีการยานายพร้อม
ฝนตกแน่เลย คืนนี้จะได้นอนสบาย
ใช่ไหมล่ะ
ถูที่นอนจัดเตียงเช็ดขี้ฝุ่นฝุ่นเต็ม เปลี่ยนผ้าปูที่นอนใหม่ นางแป้งไม่มานอนด้วยวันนี้อยู่บ้าน ก็กินบอกว่าไม่มีอะไรกิน
นะ ปิดก่อน สวัสดีค่ะขอบพระคุณมากนะคะที่ติดตามรับชม วันนี้ยายกุ้งก็จะขอลาไปก่อนค่ะอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้น้ำเนยด้วยค่ะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปสวัสดีค่ะ